นะกลับมาใหม่นะตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Jazz เค โอ กับผมป่านแล้วก็ต่อนะตอนนี้เราอยู่ในเกม อะไร
ซีเกม yesterday
Yesterday ทุย
yesterday
Yesterday เปล่ายาอะไรอะไรนะลืมลืมเพลงอ่ะ อาจเป็นคนนั้นเอออาจเป็นคนนี้ Yesterday ไง มนุษย์ล่องหนน่ะ นะจากคลิปที่แล้วเนื่องจากความ เกรียนของต่อทำให้พีระมิดระเบิดไปนะน่าเสียดายจริงๆ
ของมึงอ่ะ สัตว์
<laughs> ของในนั้นหายหมดเลย เสียใจ
เอา
<laughs>
เฮ้ยป่านไอหาแถวลุงนี่มันมันแลกของได้อะ
ฮะ อ่าใช่ อ๋อ เอ้ยมันฝรั่งมันฝรั่งมันฝรั่ง
ลุงเดินอยู่
มันฝรั่งมันฝรั่ง ง้อ อ่า
ไอ้สัสมัน
No
เฮ้ยเอาเนี้ยเป็นบ้าน
Nope
โอ้โห โอ้โหเราเจอของดีแล้ว
อ่ะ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 
ลองแลกของแลกของ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
แลกของ
อ่ะ
แลกของยัง
ของเต็ม
ลองคลิกขวาแลกมันดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
คลิกขวาหาลุงมัน
ของไม่พอของไม่พอ
เออ
มันทำเสียงอะไรไม่รู้แอะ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 รำคาญมากเลยเฮ้ยนี่สมุดว่ะ เนื้อไก่ เนื้อไก่ แลกเชียร์ มาเธอร์เมลอน ไอ้นี่ก็ฮะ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 เลยน่ารำคาญจริง
อ๋อ
เฮ้ยต่อดูบ้านหลังนี้ดิ
โอเคเดี๋ยวไป
มาดูดิ
มันมีบ้านข้างบนด้วยเหรอ
มีมีมี เสียงน่ารำคาญว่ะ
ฮะ
ฮ่อแห่ ฮ่อแห่ แห่พรอง
สัตว์ไอ้
แห่พรอง
ปาน ปาน
ฮะ
ขอเนื้อหน่อย
อะไรอะไร เดี๋ยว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  คนบ้านเนี่ยปล้นสะดมนะ บ้านนี้มันโล่งวะ ลุงสวัสดีคุณนายทั้งหลาย เรามาปล้น
เฮ้ยงั้นไปอยู่ตรงนี้นะเว้ย
ไอ้นี่มันยืนเบียดกันแล้วปิดประตูอัดหน้าทำไม โอ้ย ลุงมันปิดประตูอัดหน้า ยังเกรียน เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโบสถ์ เฮ้ยหอสังเกตการณ์นี่ว่ะ เฮ้ยลุง ฮะของกากไม่เอา ลุงเข้าบ้านหมดแล้วต่อ
แปลว่าดึกละ ต้องพูดแบบมีหลักการ
เอ๊ะไหนวะ อืม ไปโดไฟลุงเขาทำไม
มันจะไม่เห็นไม่สว่างอะเมื่อกี้มันมันจะบัก เฮ้ยเราอยู่บ้านตรงนี้แหละ
โดนหนังสือลุงแป๊บ อ่าพูดถึงโจทย์ก็มาเลย
นะ
โจทย์มา
โอ้ย
ใครทุบอะไรเนี่ย ลุงอย่าบัง
เฮ้ยปั่นปั่น
หืม
ขอหนังสือหน่อย
มีห้าเล่มอ่ะ
เออมา
โยนไปแล้ว
ไหนวะ
โยนไปตั้งนานแล้วทิ้งไว้ตั้งนานแล้ว
นี่ไหนอะ
ไม่รู้อะ ต่อเก็บไปแล้วมั้ง
ไม่ได้เก็บ
มีในตัวกี่เล่มอ่ะ
มีตัวเก้าเล่ม
ไม่รู้อะ โยนไปแล้วนะไม่มีอะตอนนี้ไม่มีในตัว ไม่มี
ใส่ได้แล้วมั้ง
มีมาล่อหนึ่งอัน
น่าจะได้
เดี๋ยวลุงไหนวะ อุ้ย โอ้โหเยอะมาก
บ้านดิ
ปกป้องปกป้องหมู่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยโยนทำไมวะ
โอ้ย
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยต่อช่วยลุงกันเร็ว ลุงผมมาช่วยแล้วฮ่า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 ปนสะดมแป๊บ
ปานอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
อ๋อเห็นละ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นึกว่าผี
มีลุงโดนตบเลยดังแปะแอะ ดังแอะแอะ เฮ้ยนี่ไงที่ต้องการ เฮ้ยลุงนี่คุ้มกว่าทำไมไม่แลกวะ
วัดหิว
โอ้ยโดนตีแรงมาก
บ่มียาให้แดกเลย โอ้ยโอ้ย
เดินชนกระบองเพชร ช่วยลุงกัน มันฝรั่ง เฮ้ยลุง เฮ้ยเสื้อเกราะ สี่อันเลยเหรอ เอ้ยต่อบ้านนี้เป็นซอมบี้หมดแล้ว อ๋อยังเนี่ยยืนเบียดกันอยู่ ปกป้องลุงปกป้องลุง ไหนวะ เอ้ยเอ้ยบ้านบ้านนี้ไฟกันกระจายแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย ปาน help me
ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
help me
อยู่ไหน
help me
ไหนวะ อยู่ไหนเฮลมีอยู่ไหน อ้าว เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ย help me
โอ้โหโอ้โหจะตายแล้วเหลือครึ่งหลอด แป๊บ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเหลือครึ่งหลอดเหมือนกัน ชิบหาย
ไปต่อหลบดีดีหลบดี
โอ้ เฮ้ย บนเต็ม
เก็บของฮะ อย่างนี้คงต้องวิ่งแล้วนะ โอ้โอ้โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุม โอ้ย เอ้ยเอ้ยอันตรายอันตราย โอ้ย ไม่ เอาต่อ เอา เอา ถ้างั้นก็ เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย <laughs>